สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะสกุชชี่ที่รับเทรดนะคะ ก็มีเอ่ออยู่หลายชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูแต่ชิ้นแรกกันเลยนะคะได้เป็นปังปอนคาบิบาลาซันนะคะ ก็มี tag นะคะของแท้ค่ะ ก็เดี๋ยวมาบีบเลยนะคะ นี่นะคะนิ่ม slow นะคะ ชิ้นที่สองเป็นเค้กโรลอาเวียมานะคะ ก็เป็นแพ็กเกจนะคะ เราแกะไปตรงนี้นะ นี่นะ แล้วก็นี่เป็นตัวเค้กโรลนะคะก็มี icing ตรงนี้นะคะ นี่นะคะนิ่ม slow นะเป็นปังปอนคาบิบะปังปอนคาบิ เออปังปอนคุมะสิปังปอนคุมะนะคะ ก็มี tag นะของแท้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาบีบกันเลยนะคะ นี่นะคะนิ่ม slow นะ ชิ้นนี้เป็นปังปอนคิตตี้นะคะ ก็มี tag นะ นิ่ม slow นะ ก็นี่ตรงนี้นะคะ ชิ้นนี้เป็นเอ่อ emoji bread นะคะ emo emotional bread นะคะ ก็นี่นะเป็นแพ็กเกจค่ะ นี่เป็นสกุชชี่นะคะ ก็มีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะ นี่ชิ้นนี้เป็นเต่าเบรโดนะคะ ของแท้ค่ะ ก็นี่นะ นิ่ม slow มากนะ แล้วก็ชิ้นนี้เป็นโดเรกิคิตตี้นะคะ นี่เป็นป้ายตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้นะคะ มีบาร์โค้ดนะคะ แล้วก็เป็นลายเส้นตรงนี้นะคะ ของปี สองพันสิบห้า ค่ะ ก็นิ่มๆนะคะ ไม่ slow นะ ชิ้นนี้เป็นเมลอนคิตตี้นะคะ มี tag มีบาร์โค้ด มีปักกี้ค่ะ แล้วก็ลายเส้นนี่นะคะ สองพันสิบห้า นะ ก็นี่นะคะ นิ่มๆนะคะ ไม่ค่อย slow นะ นี่เป็นปลาฉลามจิ๋วนะคะ ก็มีเป็น tag นะคะ แล้วก็เป็นลายเส้นนะคะ ตรงนี้ ก็อุ้ย <laughs> ก็ชิ้นนี้นิ่มๆนะคะ ไม่ slow นี่นะ ก็มีประมาณนี้นะคะสกุชชี่ที่รับเทรดนะคะ ใครสนใจ add ไลน์ตามที่ขึ้นเอาไว้นี้เลยนะคะ ตรงนี้ต่อ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด สาม สาม เก้า เก้า ศูนย์ นะคะ ใครสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าชอบไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบาย